สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องตองพรพรหมครับพบกับท่านผู้ชมวันนี้วันเสาร์ที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาทีครับ มาบอกเล่า ให้กับท่านผู้ชมที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ท่านใดที่เป็นผู้พิการนะครับที่เคยได้รับเดือนละสองร้อยพิเศษทุกเดือนทุกวันที่ยี่สิบสอง ของเดือนนั่นแหละครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรเดิมนะครับเดือนนี้เดือนมีนาคมเงินสองร้อยพิเศษนี้จะเข้าเป็นเดือนสุดท้ายนะครับกดเงินสดได้นะครับ และ ก็มีข่าวว่า วงเงินที่อยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิมนี่ เขาจะให้โอกาสกดเงินสดได้ถึงยี่สิบเจ็ดกันยายนหกหก คือถ้าใครยังกดเงินสดออกจากบัตรไม่หมด ก็สามารถ กดได้ถึงยี่สิบเจ็ดกันยายนหกหก วงเงินใดที่เป็นวงเงินกดเงินสดนะครับหากหลังวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนหกหกเป็นต้นไป หากหลังวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนยังกดยังไม่กดเงินออกเงินจะถูกดึงคืนไปกรมบัญชีกลางนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเงินค่าไฟค่าน้ำที่เข้าไปอยู่ในบัตรเงินผู้พิการทุกวันที่ยี่สิบสองที่เข้าไปอยู่ในบัตร ก็สามารถกดเงินสดได้เลยนะครับแต่ถ้าใครยังไม่ไม่ไม่มีเวลาไปกด ก็ยังจะกดได้ถึงยี่สิบเจ็ดกันยายนนะครับ หลังยี่สิบเจ็ดกันยายนหากไม่ไปกดจึงจะดึงคืนไปกรมบัญชีกลางนะครับ แล้วก็เงินผู้พิการที่จะเข้าบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเดิมนั้นเข้ายี่สิบสองมีนาคมเป็นเดือนสุดท้าย เดือนต่อไปนะครับเดือนเมษายน ผู้พิการฟังนะครับผู้พิการที่เคยได้สิทธิ์นี้นะครับ ท่านจะได้ต่อในเดือนเมษายน เฉพาะ คนที่ลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่และได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับ และยืนยันตัวตนผ่านภายในยี่สิบหกมีนาเนี่ย จะได้ เงินยี่สิบสองจะได้เงินเดือนเมษาก็ยังไม่ทราบว่าวันจะเป็นวันที่ยี่สิบสองเหมือนเดิมหรือเปล่า นะครับ แต่ถ้าใครลงทะเบียนรับสิทธิ์เป็นคนเดิมนี่แหละที่เคยได้สองร้อยนี่ลงทะเบียนรับสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่แล้วแต่ว่ายืนยันตัวตนยังไม่ผ่านและยืนยันตัวตนได้ช้ากว่าวันที่ยี่สิบหกมีนาคม ก็จะเริ่มได้เดือนพฤษภาครับเดือนเมษาจะไม่ได้นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ และเงินจะไม่ได้เข้าบัตร สวัสดิการแห่งรัฐเหมือนเดิม เงินจะไปเข้าบัญชีธนาคารพร้อมเพย์นะครับเพราะนั้นผู้พิการรายใดที่เคยได้รับสิทธิ์นี้นะครับจากบัตรเดิม เดือนเมษาเป็นต้นไปถ้าท่านจะได้รับสองร้อยเหมือนเดิมเนี่ยหนึ่งต้องมีเงื่อนไขครับหนึ่งท่านต้องลงทะเบียน รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่และตรวจผลลงทะเบียนแล้วผ่านสองยืนยันตัวตนครับสามผูกบัญชีพร้อมเพย์ บัญชีธนาคารใดก็ได้กับเลขบัตรประชาชน เงินจะเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนและเอาบัญชีพร้อมเพย์นั้นไปถอนนะครับจากธนาคารหรือใครทำบัตร เอ ที เอ็ม ควบคู่กับ บัญชีพร้อมเพย์ ที่ผูกเลขบัตรประชาชนก็เอาบัตร เอ ที เอ็ม ไปกดได้นะครับ รูปแบบการจ่ายเงินก็จะเปลี่ยนไปเงินไม่เข้าบัตรแต่เงินจะไปเข้าบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์กับเลขประชาชนนะครับ เริ่มเมษายนเป็นต้นไปสำหรับ ผู้พิการรายเดิมที่ไปลงทะเบียนใหม่และได้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ นะครับเป็นแบบนั้น ส่วนผู้พิการรายใดที่เมื่อก่อนนี้ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเลย ไม่เคยได้เงินสองร้อยนี้มาก่อนแต่คราวนี้มาลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐนะครับและได้รับสิทธิ์ และยืนยันตัวตนผ่านแล้วก็จะได้เงินนี้เหมือนกันครับถ้าท่านผูกบัญชีธนาคารพร้อมเพย์กับเลขประชาชนเงินสองร้อยก็จะเข้าบัญชีธนาคารพร้อมเพย์ ที่ผูกกับเลขประชาชนนะครับเอาบัญชีธนาคารไปเบิกไปถอนเอานะครับ แจ้งให้ทราบโดยทั่วกันครับสวัสดีครับ